สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาไหว้พระแล้วมาเยี่ยมชมวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ชื่อวัดศรีสะอาดค่ะ ที่นี่มีรูปปั้นพญานาคที่งดงามมากเลยนะคะ ปกติเราจะเห็นแต่ในภาพวาดหรือลายเส้นอะไรแบบนี้นะคะ มาที่นี่เราจะเห็นรูปปั้นจริงๆนะคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามีความงดงามจริงๆค่ะ เป็นพญานาคคู่นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสระน้ำ มีดอกบัวค่ะ ประดับตกแต่ง รอบๆบ่อนะคะ ก็จะมีหมอกนะคะ ฟุ้งออกมานะคะ นักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใช้มือไปสัมผัส เพราะว่าก็มีติดป้ายเตือนนะคะ ว่าอาจจะมีไฟฟ้าหรือใช้กระแสไฟฟ้านะคะ อาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ ก็ดูเฉยๆนะคะ ระวังเด็กๆด้วยค่ะ ที่วัดก็มีจุดบริการดอกไม้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนพานพุ่มค่ะ ก็เข้ามาสักการะได้ค่ะ ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือห้องน้ำของที่นี่ค่ะ ลองไปเข้าดูนะคะ รูปทรงน่ารักสดใสมากค่ะ เป็นรูปดอกเห็ดค่ะ ดอกหนึ่งเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นโซนฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาค่ะ เออ น่ารักดีนะคะ เข้าใจทำค่ะ สำหรับอาหารก็มีอยู่บริเวณทางเข้านะคะ ใต้ร่มไม้ค่ะ มีขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไอศกรีม และมีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ พวกกระเป๋าจักสานอะไรประมาณนี้ค่ะ ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมและมาไหว้พระนะคะ